ค่ะอร่อยค่ะ
อะไรคะน่ะอะไรคะ
ขนมครับขนมครับขนมหลอดครับ
อ๋อเหรอคะโอ้ช่างทำเนาะอะไรข้างในคะ
ไส้กรอกวุ้นเส้นหมูสับค่ะ
They have pork, they have
Is it lemongrass inside?
Yeah, red no, you like that?
Yeah.
Yeah, and pork.
I'm going to get two.
What's the difference between one and the other?
โอ้ Thai dessert.
Certificate Excellency.
Wow.
5 year excellency.
โอ้
Mango.
It's a big one. How big you want?
<laughs> One as big as mine.
Yeah. โอ้สดๆเลยเนี่ย Area when you like to eat it.
Yeah.
This is the same one.
Mm. Yeah, omelette.
ไข่ไข่หมึกอืมเฉาก๊วย
นี่กุ้ง
Shrimp.
กุ้งใหม่หมูใหม่
ใหม่หมูใหม่ everything fresh.
Fresh, fresh, fresh.
หมูกรอบเขาเรียกหมูกรอบ
หมูกรอบ
อย่าหมู
What is that one? Pork chop.
Yeah, pork deep fry, deep fry.
Oh, they have the round one too. She's drying the round one. Huh? You go and check it out and see how they fry and roll. Must try that one, okay?
Yeah, come back, come back.
Nowadays the satay they use.
Yeah.
You know what?
นี่ไง oyster.
See, you told me not to buy. You see that one?
Why? No, I mean, did you see this one?
Yes, I did. So cute. You see what he do?
Yeah. Oh, look at this. ปลาหมึก 40 30 20. Good price, right?
Yeah.
อันนี้มะม่วง
กับหมูย่าง
Jellyfish.
That cash on there one?
Yeah.
Oh my God.
Oh.
Are you supposed to eat jellyfish?
It's very นี่ jellyfish นะคะนี่ grilled jellyfish จับได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวทำ YouTube อยู่ 15 บาทค่ะ Look at this. ว้าว ว้าว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะอืมไข่ย่างปลาย่าง It's a street light. เนื้อย่าง เนื้อใช่ไหมคะ หมู หมูแดดเดียวเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อเข้าใจ49หรือ39คะ
เนี่ย
49ได้ค่ะ
49ดีกว่า
เอาได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เอาเป็นไซส์เอาเป็นผงอะไรไหมคะ ชีสปาปริก้า บาร์บีคิว
ไม่ต้องใส่ไม่
เกลือซอส
เอาเกลืออย่างเดียวก็พอมั้งคะ
ไม่ต้องใส่อะไร
แหลมแหลมเกตแหลมเกตใช่ไหมคะแหลมเกตที่แหลมเกตค่ะ ร้านอาหาร มีอาหารเยอะแยะเลยค่ะ น่าอร่อยน่าอร่อยทั้งนั้น
ใส่ถุงไหมคะ
อ๋อ
ไม่ต้องนะ
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณค่ะ
จ้อปูที่เป็นเส้นๆเหรอคะ
ใช่ค่ะ หอยจ้อ
มีเบอร์เกอร์ไก่ กุ้ง ปลา เนื้อ แพะ กวาง กระต่าย นกกระจอกเทศ มีทุกอย่างเลยอะ เออ เอาหนึ่งตัว น่า เสร็จแล้วใช่ไหม ได้ I ask him how long he cook. มีปลานิล ใช่ สับปะรดหอม ขายยังไงคะสับปะรด
เป็นแก้ว แก้วละ 40
อ๋อ ไม่ขายเป็นลูกเหรอ
เป็นลูก ถ้าจะเอามาขาย
ลูกเท่าไหร่คะ
มันมีหลายราคา 30 40 50 60 เล็กใหญ่
หมึกเราไม่ใส่ยาลูกค้าจ๋า เดี๋ยวย่างแล้วเด้งดึ๋งเลยจ้า ปลอดยาแน่นอนจ้า
See that the
หอยแครงก็มีนะคะ กล่องละ 100 บาทจ้า
And sell.
What is this one?
The one they want to try what kind. ข้างในใส่อะไรมั้งคะ หมูกับข้าว ไม่มีวุ้นเส้น ข้างเขาเรียกอะไร อ๋อ Yeah, under $1 เนี่ย โอ้ <laughs> Taste it, taste it. See how it is. เออ here, fresh. ชุดละ 100 บาท ยำฟรี ขอดูวิธีแกะหอยหน่อย มีตูดค่ะ ตูด นี่เราะเข้ามา โอ้ ง่ายเนาะ นี่ เอาไหมคะ ต้องทำเป็นนะคะ ข้อมือ อ๋อ ข้อมือต้องแข็ง เออ หอยนางรม oyster
เรายังไม่ได้งัด มันจะดังป๊อก ไม่ง่าย
ต้องทำ ต้องรู้ ต้องรู้ค่ะ ยำมะม่วง
รับน้ำบ้างไหม
I'm here, I can eat anytime. ตำป่ากับลาบหมู น่าอร่อยเนาะ ลาบหมูค่ะ 100 เหรอคะเนี่ย 100 อ๋อ 100 นี่คือราคา ไม่ใช่ราคา ไม่ใช่พริก คิดว่าพริก
100 ต้องหมดเป็นโหลแล้วค่ะ
คิดว่า 100 เป็นพริก 50 พริกน้อยพริกใหญ่
เพิ่มกุ้งสดค่ะ
อ๋อ โอเค ราคาเราไม่เข้าใจ
ไม่หวาน ไม่หวาน ดีเราปกติจะไม่ใส่น้ำตาลเลยนะ เออนี่ไม่นานนะเราก็ลืมไหมเออไม่เจอหน้านานเลยอะ
โอ้ไม่ค่อยว่าง ใส่มะนาวลงไป ใส่ปลาร้าใส่ปลาร้า
ไม่ต้องใส่
ใส่กุ้งสด ใส่ส้มตำมะละกอ ปูด้วย ปูดองนะคะ จ้าขอบคุณมาก ลาบหมู
ครับ มีข้าวคั่ว
คั่ว สุกใช่ไหมคะ
จะต้องทำสุกอีกครับ
4 โมงถึง2 ทุ่ม
เอาไม้ออกไหม
ก็ดูเวลาถ้าคนไม่มีเดินนะคะก็ทยอยเก็บประมาณ2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม เต็มที่ก็4 ทุ่ม
กลัวมันแทงรั่วเลย
รอลาบค่ะ เสร็จหมดแล้วค่ะเหลืออย่างเดียวค่ะ สั่งได้
ก็ตามรีวิวกันมาใช่ไหม
ไม่น่ารู้
อย่าลืมโปรโมทร้านด้วยนะ
ลูกค้าประจำใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะเพิ่งมาครั้งแรก
<laughs>
เห็นว่ามีตำเส้นเล็กก็เลยแวะเลย
อ๋อโชคดีงั้นจะได้ไปอยู่ใน YouTube มั้ง
ชายทะเลเป็นเดือนๆแล้วนะ
ใช่ไหมไปอยู่ไหนมา
แต่ก่อนหน้านี้พี่ก็
อ๋อชื่อเพราะจังเลย10เด็ด อ๋อ
100.
อ๋อชื่อเพราะจังเลย ขายยังไงคะ
ไม่เหนียวนะคะขีดละ60
ขีดละ60 บาท
ปลากระโดดครับแล้วก็เอามาทำเป็น รับมาเป็นซอส
มันไม่เหมือนกับที่เราไปให้อาหารปลานะคนละอย่างหรืออย่างเดียว
อันนั้นจะแข็ง
เหรอโอเค
จะนุ่มหน่อย
เออ
อันนี้เนยละลายแล้ว
นี่ขนมปังอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ ไปซื้อที่ไหนขนมปังพวกนี้
แมคโครเลยครับ
แมคโคร40 บาทใจดีมากค่ะให้แลกเงิน อ๋อ2อัน50เหรอคะ โอ้ไม่เป็นไร I thought what this one, no?
I want one too.
25, 25.
I want one bread too.
Okay, you want one bread? You want one?
Yes.
You can share with me then.
I do 10 baht.
10, 10, 10, 10. นั่นไง 10 ไม่ใช่
I thought it's five more, right?
10 ไรเฮีย
This is right here, right here. Give him this.
โอเค ไม่ใช่กลัวคุยเพลินแล้วขนมปัง <laughs> ที่เคยทำกับข้าวแล้วรู้เลย
Oh, thank you.
Very nice.
Yes.
ใจดีอยู่แล้วคนไทย Thai people very very nice.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ